A one, a two.
อ่าคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปวีดิทัศน์นะคะ ที่เราจะทำการ reflection นะคะกับการสอนของน้องๆนะคะ ก็คือเราได้สอนน้องๆนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอหรือคลิปวีดิทัศน์เนี่ยจะมีสาระอะไรน่ารู้หรือความรู้แน่นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าคลิปวีดิทัศน์ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
หนึ่งนะคะคือได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างสองนะคะคือความรู้สึกความคิดเห็นสามนะคะได้เรียนรู้อะไรบ้างสี่นะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างห้านะคะคือใช้กับอาชีพครูได้อย่างไรหกนะคะจุดเด่นเจ็ดนะคะคือปรับปรุง
เมื่อสมาชิกนะคะเดินทางมาถึงห้องที่เราจะทำการสอนแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็จะให้สมาชิกนะคะทำการแนะนำชื่อพร้อมท่าประกอบด้วยค่ะ แล้วหลังจากที่เราแนะนำชื่อกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้โบนะคะ ให้สมาชิกนะคะ แปะไว้ที่ข้าง
돌아보지 마
ซ้ายของเสื้อนั่นเองค่ะ
후회는 없을 거야. 망설일 필요 없어. 다시 오지 않을 기회일 테니까 한번 시작해보는 거야. 더 눈부시게 빛나던 날과 가득했던 푸른 꿈 Shining 지금 이대로 멈추지 말고 right now 뒤돌아보지 말고 뛰어봐.
เมื่อสมาชิกทุกคนนะคะได้ทำกติกาการเข้าห้องอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สอนก็จะให้สมาชิกทุกคนนะคะ นั่งให้เป็นแถวอย่างเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการขึ้น คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ รับลิงก์ Padlet นั่นเองค่ะ โดยผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ หลังจากที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ สแกนรับลิงก์ Padlet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเรานะคะก็จะทำการเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่หนึ่งของเราเนี่ยจะมีชื่อว่าเช็คอินนั่นเองค่ะอ่าหลายๆคนนะคะก็จะมาจากที่หลายๆที่หลายๆคณะหลายๆเอก เราอาจจะรู้จักกันยังไม่ดีพอค่ะ เราจึงทำการให้ทุกคนเนี่ยทำการแนะนำตัวค่ะ ซึ่งจะมีกติกาว่าเราต้องถ่ายรูปนะคะ บอกชื่อนามสกุล อายุ มาจากจังหวัดอะไรและงานอดิเรกที่ตนเองชอบทำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมเช็คอินนะคะ เป็นประโยชน์มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการได้รู้จักเพื่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมาจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แหล่ง หรือต่างคณะต่างเอกค่ะ เมื่อมีกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมที่สองนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่สองของเราเนี่ยจะชื่อว่าหายใจเข้าหายใจออกอย่างช้าๆนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเตรียมความพร้อมของผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยการฟังนั่งสมาธิ หายใจเข้า หายใจออกอย่างช้าๆ โดยจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนั่งสมาธิ แล้วผู้สอนนะคะก็จะทำการปิดไฟ และเปิดเพลงคลอเบาๆ แล้วพูดให้กำลังใจเพื่อน เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะว่า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยนั่งสมาธิตั้งใจฟังกันขนาดไหนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับภาพบรรยากาศ หลังจากที่ทุกคนนะคะได้นั่งสมาธิกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะทำการตอบคำถามใน Padlet ซึ่งคำถามมีอยู่ว่า How did you feel? คุณรู้สึกอย่างไร ซึ่งสมาชิกหรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ได้ตอบหลากหลายความรู้สึกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสงบนิ่ง ผ่อนคลาย รู้สึกมีสมาธิค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมที่สาม กิจกรรมที่สามของเราจะมีชื่อว่าให้ไม่ให้ โดยเราจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ นั่งเป็นวงกลมหลังจากนั้นนะคะ ผู้สอนก็ทำการอธิบายกติกาการเล่น คือผู้ร่วมกิจกรรมนำวัสดุหรือสิ่งของอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง หลังจากนั้นนะคะ นั่งเป็นวงกลมเมื่อผู้สอนบอกให้ เราก็ต้องส่งสิ่งของให้เพื่อนที่อยู่ขวามือค่ะ หากผู้สอนบอกไม่ให้เราก็ต้องเก็บของไว้กับตัวเองค่ะ หากเข้าใจกติกากันแล้วนะคะ เราไปดูนะคะว่าภาพบรรยากาศของเพื่อนๆในการทำกิจกรรมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศการเล่นกิจกรรมให้ไม่ให้รู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานไหมคะ อ่าหลังจากที่ทุกคนนะคะ ได้เล่นกิจกรรมให้ไม่ให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะให้ไปตอบคำถามใน Padlet นะคะ ซึ่งคำถามก็จะมีอยู่ว่า How did you feel? คุณรู้สึกอย่างไร ฟ้านะคะมีสมาธิในการเล่นมากขึ้น สนุกสนาน ตองสนุกมีความสมาธิขณะเล่นเกม ดาจะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ มินนะคะรู้สึกสนุกมากค่ะ ได้ฝึกสมาธิด้วย แต่ละคนก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสนุกตื่นเต้นมีสมาธิค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่สี่ของเราเนี่ยมีชื่อว่าดูอย่างใคร่ครวญนั่นเองค่ะ ผู้สอนนะคะก็จะทำการเปิดคลิปวิดีโอแม่ที่ดีนะคะเป็นยังไงอ่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะไม่ได้ดูเฉยๆนะคะ จะต้องดูแล้วคิดตามไปด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอรู้สึกอย่างไรบ้างคะ จะเห็นได้ว่านะคะ รักแท้ของผู้หญิงนะคะ อาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิต แต่คือหนึ่งชีวิตที่เขาได้กำเนิดมานั่นก็คือลูกนั่นเองค่ะ หลังจากที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ดูคลิปวิดีทัศน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะให้ทำการตอบคำถามลงในเพจเล็ตซึ่งคำถามจะมีอยู่ว่า How did you feel? คุณรู้สึกอย่างไร ฟ้านะคะรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของผู้ให้ จิ รู้สึกซึ้ง รู้สึกเห็นถึงความตั้งใจของคนที่เป็นแม่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด หลังจากที่ทุกคนนะคะได้ตอบคำถาม How did you feel เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ คือ What part of the clip do you like the most and why? ชอบฉากไหนมากที่สุดและทำไม บางคนนะคะก็จะชอบฉากตอนที่แม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อลูก แม้ต้องขโมยของก็ตาม ชอบฉากที่ลุงแบ่งปันให้ความช่วยเหลือคนที่ยากลำบากค่ะ เรามาต่อกันที่กิจกรรมที่ห้านะคะ กิจกรรมที่ห้านะคะ คืออ่านอย่างใคร่ครวญนั่นเองค่ะ ผู้สอนนะคะจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ อ่านบทความ ไม่ใช่อ่านอย่างเดียวนะคะ อ่านแล้วต้องคิดใคร่ครวญด้วยค่ะ ซึ่งบทความที่จะได้อ่านก็คือ พ่อแม่มีพระคุณดุจขุนเขาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศการอ่านจะเห็นว่าแต่ละคนคือตั้งใจการอ่านเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากที่ทุกคนนะคะได้อ่านเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการตอบคำถามลงในเพจเล็ตนะคะ ซึ่งคำถามจะมีอยู่ว่า How did you feel? คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ซึ่งบางคนนะคะก็จะได้ตอบว่ารู้สึกรักพ่อแม่ขึ้นมากกว่าเดิม รู้สึกพ่อแม่คือผู้ชายคนเดียว และผู้หญิงคนเดียวที่หวังดีและรักเราที่สุด พ่อแม่เป็นทุกอย่างให้เรา หวังว่าพวกเราก็จะเป็นทุกอย่างของพ่อแม่นะคะ ก่อนที่เราจะจบกิจกรรมนี้นะคะ เราก็มีคำคมเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ความรักจากใครผู้ใดก็ตาม ก็ไม่บริสุทธิ์ใจเท่ารักของพ่อแม่ ซึ่งเป็นความรักอันมั่นคงและแท้จริง ที่ไม่ต้องการผลประโยชน์ตอบแทน จงรักพ่อแม่ให้มากเท่ารักชีวิตตนค่ะ ต่อไปนะคะคือกิจกรรมที่หก กิจกรรมที่หกของเรานะคะ คือบรรยายเนื้อหาจิตปัญญาศึกษานั่นเองค่ะ โดยผู้สอนนะคะจะทำการบรรยายจิตปัญญาศึกษา ซึ่งเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ จิตปัญญาศึกษาคือการศึกษาที่นำการสำรวจใคร่ครวญ การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ เข้ากับการศึกษาในรูปแบบเพื่อความเข้าใจในตนเอง สังคมและความเชื่อมโยงกับโลก โดยจิตปัญญาศึกษานะคะ จะมองเห็นและตระหนักถึงความไม่สมดุลของการเรียนรู้ในรูปแบบที่มุ่งเน้นแต่ความรู้ทางวิชาการ โดยละเลยความสำคัญของความหมายของชีวิต เรียนรู้ว่าตนเองเป็นใคร และมองเห็นเพื่อนความเป็นมนุษย์ของกันและกัน ซึ่งเราจะสรุปจิตปัญญาศึกษาได้ว่า การศึกษาที่นำการสำรวจใคร่ครวญ การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ เข้ากับการศึกษาในรูปแบบเพื่อความเข้าใจในตนเอง สังคม และความเชื่อมโยงกับโลก และแล้วเราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่เจ็ด กิจกรรมที่เจ็ดนะคะ จะมีชื่อว่า เก้า คนละเก้า ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เรามาฟังกติกากันก่อน ผู้สอนนะคะจะให้ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หลังจากนั้นนะคะทำการอธิบายกติกา ซึ่งมีอยู่ว่า หนึ่ง ให้คนแรกก้าวเท้าเหยียบบนกระดาษ สอง คนแรกจับมือคนที่สอง คนที่สองจับมือคนที่สาม และจับมือต่อกันเรื่อยๆ สาม นะคะ เดินตามคนด้านหน้า โดยเท้าต้องก้าวอยู่บนกระดาษ ห้ามโดนพื้นเด็ดขาด และ สี่ นะคะ หากกลุ่มไหนนะคะทำเวลาได้เสร็จก่อน ใช้เวลาน้อยกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ บางครั้งนะคะ การอธิบายอย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่เพียงพอ ผู้เล่นอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ผู้สอนก็ได้มีการสาธิตทำให้ดูด้วยค่ะหลังจากผู้สอนนะคะ ได้ทำการสาธิตหรือบอกวิธีการเล่นเรียบร้อยและผู้เล่นเข้าใจแล้วนะคะ ก็จะทำการเล่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการเล่นกันเลยนะคะ
기억한 이별 이유 유난히 크게 떴던 그날 상상도 못했지 우리가 만나게 될 줄이야. 내가 다가가도 놀라지 마. 아냐 사실 놀라줬음 해. 푸른 빛으로 물들게 될 거야. 우리가 만든 happy virus. 날 꺼낸 별빛 그 옆에 너까지 완벽한 순간. 늘 그대로 있어줘라 변치 않아. 봄바람 불 때
หลังจากที่ทุกคนได้เล่นกิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
다 시
ก็ต้องไปตอบคำถามใน Padlet ซึ่งคำถามก็จะมีอยู่ว่า How did you feel คุณรู้สึกอย่างไร บางคนก็บอกว่ารู้สึกสนุกชอบอยากเล่นอีก บางคนก็รู้สึกสนุกและต้องมีความสามัคคีถึงจะผ่านไปได้เร็ว บางคนก็บอกว่าเพื่อนๆในกลุ่มมีความสามัคคีร่วมมือกันเป็นทีม ต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ แปด กิจกรรมที่ แปด ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่าเชือกเจ้าปัญหา ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะทำการอธิบายวิธีการเล่นนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นก็มีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนจับคู่สองคน สองนะคะ เอาเชือกไขว้กันแล้วเอาปลายเชือกนะคะ ผูกที่ข้อมือทั้งสองคน สามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พยายามแก้ปมเชือกนะคะ ให้ออกจากกันโดยห้ามแกะเชือกเด็ดขาด หากคู่ไหนนะคะทำเสร็จก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย เราไปรับชมภาพบรรยากาศการแกะปมเชือกกันดีกว่า
우리 의 찬란한 여름날 이야기 아름다운 낮과 밤이 기다릴 그곳에 레몬빛 햇살 속에 달려가 우릴 맡겨 숨차고 추운 걸 잊지 못할 여름방학. Let's get it on, let's get it on. Summer, summer. Let's ride, 뛰어봐. 세상을 끌어간다 풍경에 내 맘 담아 절대 잊지 못할 거야 여름방학 잠시 머릿속을 비워.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมภาพบรรยากาศ หลังจากที่เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ เราจะให้ผู้ชนะของเราเนี่ยมาสาธิตวิธีการทำนะคะ ว่าเขามีเทคนิคอย่างไรทำให้เขาเนี่ยสามารถแก้ปมเชือกได้เร็วกว่าเพื่อนค่ะ
Baby, do you feel my heart? 서로 같은 맘일까? 점점 커져만 가는 맘이 혜성처럼 내게 이끌려. You know what I'm waiting for my life. 내 눈앞에 너에게 말하고 싶은 걸. You're my shooting star. Shooting star.
수많은 밤을 건너
ใครมีเทคนิคดีๆนะคะ สามารถแนะนำกันได้นะคะอ่าหลังจากที่ทุกคนนะคะได้เล่นกิจกรรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะให้ไปตอบคำถามใน Padlet นะคะ โดยคำถามมีอยู่ว่ากิจกรรมนี้นะคะใช้ทักษะอะไรบ้าง ฟ้านะคะก็ได้บอกว่าทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหา ทักษะการคิด หาวิธีที่จะแก้ปมเชือกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่ เก้า กิจกรรมที่ เก้า ของเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่าต่อภาพเล่าเรื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้สอนนะคะก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยลุกขึ้นนะคะ แล้วเดินไปหยิบภาพนะคะ เพียงหนึ่งภาพเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองชอบมากที่สุดหลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมานั่งที่นะคะ แล้วผู้สอนก็จะทำการแบ่งกลุ่มผู้เรียนนะคะ โดยการนับเลข หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นั่นเองค่ะใครอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ไปขวามือ คนที่รับกลุ่มสองก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ เมื่อแต่ละคนนะคะได้กลุ่มเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ภายในกลุ่มนะคะก็จะมีการสื่อสารนะคะว่าจะเล่าเรื่องอย่างไร ทุกคนนะคะก็ช่วยกันระดมความคิดเสนอ และความคิดเห็นต่างๆค่ะ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็มีการรับฟังความคิดของเพื่อนๆที่เสนอมาด้วยค่ะ จะเห็นว่ากิจกรรมนี้ทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ หลังจากที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะเล่าเรื่องจากภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยทำการตอบคำถามในเพจเล็ตซึ่งคำถามก็จะมีอยู่ว่ากิจกรรมนี้นะคะใช้ทักษะอะไรบ้าง ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ตอบว่าทักษะการคิดวิเคราะห์ การสังเกต การสื่อสาร การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การคิดสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องจินตนาการต่างๆใช่ค่ะ เป็นคำตอบที่ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่ สิบ กิจกรรมที่ สิบ ของเราจะมีชื่อว่าสรุปสิ่งที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะ ซึ่งนะคะเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้สอนนะคะก็จะทำการแจกกระดาษปากกาค่ะ เมื่อแต่ละกลุ่มนะคะได้รับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะก็จะทำการระดมความคิดค่ะ ว่าสิ่งที่เขาได้เรียนในวันนี้ได้อะไรบ้าง
유난히 빛나던 기분 좋은 하루 두근두근 대는 내 마음 들킬까 아무도 모르게 나만 알고 싶어. 이런 내 맘 난 모를 거야. 기분이 이상해. 널 보고 있으면 잃어버린 나의 우주를 찾은 걸까. 너무 궁금한 일인걸. 너와 나의
หลังจากที่แต่ละกลุ่มนะคะได้สรุปสิ่งที่ได้เรียนวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูผู้สอนนะคะก็จะให้เราถ่ายกระดาษที่เราเขียนไว้นะคะ แล้วส่งรูปลงในเพจเล็ตค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ และในที่สุดนะคะ เราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะ จะมีชื่อว่า Check Out ค่ะ ผู้สอนนะคะจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยทำการถ่ายรูปเพียงหนึ่งรูปเท่านั้นค่ะ แล้วทำการส่งรูปลงในเพจเล็ตพร้อมบอกกิจกรรมที่ชอบที่สุด ความประทับใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด และประทับใจอะไรบ้าง
รู้สึกเหนื่อยค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกนะคะ เหนื่อยนะที่นี่ก็คือเหนื่อยในการตามหาน้องหรือว่าตามหาคนนอกค่ะที่จะให้มาเรียนด้วยนะคะ ช่วยมาเรียนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเหนื่อยมากๆค่ะ แต่ว่าก็สนุกมากๆค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่เราเอามาให้เนี่ยก็คือเอามาให้เล่นเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือการพบปะกับผู้อื่นนะคะ หรือสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการทำงานร่วมกันนะคะ การเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมนะคะ เมื่อเราเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ หลายอารมณ์นะคะ บางคนก็อาจจะทำให้เรามีความสุขนะคะ หรือว่าอาจจะหงุดหงิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงต้องหัดควบคุมอารมณ์ค่ะ แล้วก็สงบนิ่งให้มากที่สุดนะคะ การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในอาชีพครูนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เราทำเนี่ยก็คืออย่างที่รู้กันนะคะว่าอาชีพครูเนี่ยเราจะไม่ได้แค่สอนค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำกิจกรรมนันทนาการให้เด็ก หรือแม้แต่คิดเกมให้เด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยมีความ enjoy อยากจะเรียนกับเรานะคะ ก็คือเป็นการสร้างกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ เราก็สามารถนำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย ไปใช้ได้ในอนาคตค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะก็คือการเรียนรู้ในการทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ ก็คือมีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็เป็นการทำงานที่เป็นทีมเวิร์คค่ะ จุดเด่นของเรานะคะก็คือความหลากหลายของกิจกรรมที่เรานำมานะคะ ก็มีทั้งกิจกรรมที่เล่นสนุกกิจกรรมผ่อนคลาย กิจกรรมให้ได้เคลื่อนไหวนะคะ หรือแม้แต่การให้ความรู้แก่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องๆค่ะ ในส่วนของข้อปรับปรุงนะคะคือสำหรับหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่ามัน perfect มากมันดีมากๆแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดนะคะที่รู้สึกว่ายังต้องปรับปรุงอยู่ก็คือการจัดห้องนะคะ จัดห้องให้มันอลังการกว่านี้ค่ะ ก็คือธีมวาเลนไทน์ให้มันอลังการกว่านี้ แล้วก็จัดหาอยากจะหาคนผู้เรียนเนี่ยไม่ก็น้องหรือว่าเพื่อนเนี่ยให้มาเรียนให้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่านี่รู้สึกว่ามันยังน้อยไปสำหรับเราค่ะ ก็อยากจะปรับปรุงในตรงนี้ค่ะ คือหาคนมาเพิ่มนะคะ หาคนมาเรียนเพิ่มค่ะ
굳게 닫힌 마음을 열어 떠날 시간이야. 회색빛 도신 이젠 안녕. 답답한 내 맘속을 벗어나 시험 같은 건 없어. 내겐 선물 같은 오늘 새빨간 태양이 쏟아져 내리면 내 안에 설렘 가득 차올라. 눈부신 미소 못다한 얘기들이 아득히 번져가는 밤 우리의 찬란한 여름날 이야기 아름다운 낮과 밤이 기다릴 그곳에 레몬빛 햇살 속에 달려가 우릴 맡겨 숨차도 좋은 걸 잊지 못할 여름방학. Let's get it on, let's get it on. Summer, summer. Let's ride, 자, 뛰어봐. 세상을 끌어 나 풍경에 내 맘 담아 절대 잊지 못할 거야. 여름방학 잠시 머릿속을 비워. 시간이 느리게 가기를 빌어. 바람에 가르는 race 나 앞을 보러 갈래? 에메랄드 물결 위로 dive in. 금빛의 별들이 우리 비춰주면 내 맘에 가득 네가 들어와. 새로운 오늘 너와 내 흔적들이 아득히 번져가는 밤 우리의 찬란한 여름날 이야기 아름다운 낮과 밤이 기다릴 그곳에 레몬빛 햇살 속에 달려가 우릴 맡겨 숨차도 좋은 걸 잊지 못할 여름방학.